เออ พี่น้องกินข้าว กินปลา นึ่งปลา แจ่ว อ่ะ จ้ำทำไมน้อง
ครับ
จ้ำ
กินคำหน่อย
สวัสดีค่ะ Family เจนนี่พาแซ่บเฮฮาค่ะ ไป
มึงคำเขายังไงไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ชัยภูมิครับ
ปีใหม่มา
ค่ะ
ปีใหม่มาบ่
หลังจากที่เราไปที่กาฬสินธุ์มาแล้ว
ค่ะ
ปีใหม่มาขออีน้อย
เราเลี้ยวทางซ้ายมาออกมาทางชัยภูมิกันก่อน
ค่ะ
เบิ่งน้อง น้องเขยอ้ายได้ไหม
ผมจะจำศีลที่นี่อยู่ประมาณวันหนึ่ง 2 วัน
อ่ะ โอเคค่ะ
ให้มันเหมือนออกพรรษาครับ
โอเคค่ะ
ใส่ชีวิตให้คุ้มนะ
จ้า โอเคค่ะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกัน ทุกคนได้อะไรกินกันบ้างคะ ทุกคนค่ะ
รถมันดังดีเหรอ รถของมันน่ะ
อาหารบ้านๆ พุ่นน่ะ นึ่งปลา นึ่งปลาค่อจากลุงซานนะคะ
บึ้มบึ้มบึ้ม
จากลุงซานค่ะ สวัสดีค่ะ 1,800 คนก่อน คุณย่าค่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะก่อนค่ะ อื้อหือ หวานจับใจหอมหายเต็ม โอเคค่ะทุกคน มากินข้าวกันเด้อ ผู้ใดได้หยังกินเนาะ มากินนำกันเด้อจ้า ไผของเขามากินนำกันเด้อ ไผของเขามากินนำกันเด้อ
ย่างปลา ย่างหนู
โพดโพดนี่แหละเนี่ย ชีวิตคือกินอย่างเดียวค่ะ มีเงินเราไม่กินก็ไร้ค่า ใช่ไหม ตายไปก็เราไม่รู้จะได้ซิแตกบ่ โอ้ ขอโทษจ้าพี่น้อง หยาบคาย
ตายไปก็ไม่ได้กินค่ะ
ว่า มีก็กินค่ะ กินไปเลยค่ะ โอเคจ้าพี่น้อง ม่วนๆ กันนะจ้า ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะจ้า สวัสดีค่ะ
ได้เบิ่งว่าตื้นให้กู หาเรียนยิงสองลูก